ผมเข้าใจละมีชีวิตคู่เจอคนที่มีความสนใจในการหาหนทางเข้าใจชีวิตเหมือนกัน แล้วชาวนามาจากไหนยังไงอ่ะ
<laughs>
เออ
Why did you become a farmer?
อ่าฮะ
<laughs>
คืออยู่อยู่มาวันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นนะคะคืออาจจะ
อันนี้ก่อนเจอคริสหรือว่าร่วมกันคิดว่าจะเป็นชาวนา
เกิดขึ้นจากอุ้มเอง เพราะว่า
อุ้มอยากคิดมาเองว่าอยากเป็น
ใช่ค่ะ แต่มันเกิดจากที่อุ้มว่าหนึ่งก็คือการปฏิบัติธรรมทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือได้ไปอยู่ที่อเมริกาไปอยู่ Portland ซึ่งเป็นเมืองที่คนเนี่ยเหมือนมีความกระตือรือร้นในการปลูกอาหารกินเอง
อืม
หรือว่าเหมือนพึ่งพิงวัตถุให้น้อยลง
อืม
คือเมือง Portland มันเป็นเมืองที่แปลกมากเลยค่ะ
เหรอ
มันเหมือนเป็นคนที่คิดคล้ายๆกัน แล้วก็ออกจากเมืองใหญ่เพื่อมาอยู่ที่นี่ขี่จักรยาน
คน ทุกสารคดีบอกว่าคนอเมริกันคือคนที่บริโภค
วัตถุนิยมสุด
ครึ่งหนึ่งของทั้งโลกผลผลิตของทั้งโลกอ่ะ
โต่ง ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าที่เมืองเล็กๆ เมืองเนี้ย
คนหันมาสนใจ
ใช่ปลูกผักกินเอง
ปลูกผัก
อุ้มก็ถามก็ไปปลูกผักแล้วก็ไปอยู่แบบนั้นก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจดี เพราะว่าต่อไปผู้ปลูกอาหารได้จะยิ่งใหญ่มาก คืออุ้มคิดว่าวิกฤตอาหารมันกำลังมาเร็วมากอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะบ้านเราทำมาตั้งนานแล้วนี่หว่า
คือเรา บ้านฉันเนี่ยปลูกข้าวกันเขียวสะพรั่งแล้วก็
แกเพิ่งมาเหอะเนี่ยบ้านฉันทำมานานแล้วนะเว้ย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีความอุดมสมบูรณ์
อ่า
มีแนวคิดเรื่องนี้มีคนทำเยอะแยะมาก
ใช่
ตอนที่กลับมาเมืองไทยก็เลยคิดว่า และอะไรที่มันคือหัวใจของเกษตรกรรม อะไรคือสิ่งที่สูงที่สุดของเกษตรกรรมไทย ก็คิดว่าคือข้าวสิ เพราะเราก็โตมาด้วยข้าว
ก็เลยอยากทำดู
แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าการปลูกข้าวทำยังไง
ฮะ
ใกล้ที่สุดแต่ไกลที่สุดเลยอะค่ะ
อ่า
แล้วก็พอเริ่มคิดได้ก็คิดว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะถึงจะปลูกข้าวกินเองได้ คืออู้ว่าเหมือนที่ฝรั่งเขาพูดนะ where there's a will there's a way คือถ้า
ถ้ายังมี
ถ้ามีใจเดี๋ยวก็มีทาง คือพอเราเริ่มคิดได้ก็เริ่มออกหาข้อมูลว่าต้องทำอะไรต้องไปทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหนูไปปลูกที่ไหนคะ
สุพรรณค่ะ
บ้านเกิดเหรอ
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็เพราะว่ามีมูลนิธิข้าวขวัญซึ่งเขาสอนทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่นั่น
อ๋อก็เลยไปเรียนกับเขา
แล้วก็แบบหาซื้อที่แถวนั้นเลย เพราะว่าจะได้ไปไปปรึกษา
เรียนแล้วทำเลย
ใช่ค่ะก็เริ่มลงมือทำเลย
อ่า
จากที่ไม่รู้อะไรเลย ปลูกต้นไม้ไม่เป็น ปลูกต้นไม้ตายหมด Yeah.
Shoot.
And then good job, well done.
Really?
เป็นเป็นต้นแรกในชีวิตให้ค่ะนี่
First.
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เห็นขั้นตอนแล้วก็ได้ไปทำเองตั้งแต่ต้นจนจบจากดินเปล่าๆจนได้ข้าวมากิน
คือรู้สึกเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออดีเว้ยเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะ
หมายถึงคือเราได้รู้จักตัวเองขึ้นมากอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าอ๋อจริงๆก่อนหน้านี้เราอ่อนแอมากเลย
อ่า
คือเราต้องพึ่งพาสิ่งต่างๆเยอะมากอะค่ะแล้วก็เราพึ่งตัวเองน้อยมากเลยแต่ว่าเมื่ออยู่ในท้องนาคือมีแค่เรากับแผ่นดินนะคะ
อืม อืม กับดินใช่จะทำยังไง
แล้วแล้วคุณจะทำยังไงให้มันกลายเป็นอาหาร
อืม
คือทำยังไงหรือว่าเราจะได้ไปสัมผัสและเชื่อมต่อกับผืนแผ่นดินยังไง คือเราขาดการเชื่อมต่อนั้นมานานมากค่ะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยค่ะ คือไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จในงานมาขนาดไหนหรือว่าหนังสือขายดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณไม่ปลอดภัยจนคุณ เออ
มันเทียบไม่ได้กับความรู้สึกที่ เอ้ยนี่คือ
เราทำข้าวกินเองได้เว้ย
กับมือแล้วก็
เออ
เราเลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมัน
เข้าใจ
มันยิ่งใหญ่ค่ะ
มันเป็นเรื่องดีมาก
<laughs> ใช่ค่ะ แต่มันก็
แล้วยังไงจะทำต่อไปใช่ไหมคะ
มันก็ยาก นี่ทำนาที่สามแล้วค่ะ
อ๋อนานที่สามแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้จะยังไงอนาคตวางแผนยังไง
ก็ต้องไปอยู่อเมริกา
ใช่ไหมมันต้องใครสักคนหนึ่งออกไปอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เขามาก็คุณไปอ่ะ
แต่ว่านะตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็อยากเรียนรู้ คือเดี๋ยวก็จะไปเรียนเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่อเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือ
Then we'll decide after that.
ใช่ค่ะ
So
ก็ก็คงไปใช้ชีวิตที่อเมริกาสักพักหนึ่ง
for three years.
สามปี
อย่างน้อยสามปีค่ะแต่ก็กลับมาบ้างนะ
อ่า
แต่หลักๆก็จะอยู่ที่โน่นค่ะ
อ่า สามปีกลับไปทำอะไรเกษตร
เขาอะค่ะต้องเรียนเขาเขาสอนด้วยแล้วเขาก็
อ๋อเขาต้องเรียนหนัง เรียนหนังสืออยู่
กำลังเรียนปริญญาโทอีก
อ๋อโอเค
ด้วยค่ะ
แล้วเราแม่บ้านหนึ่งแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านด้วยเป็นแม่บ้าน
สอง
แล้วก็สองก็ก็ยังทำหนังสืออยู่ที่เมืองไทยอะค่ะ
ค่ะก็ต้องไปไปมามาสิเนาะ
ค่ะ แล้วก็ทำทางต่อทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกนั้นก็คือหาความรู้เพิ่มเติมไปเรียนภาษาจีนอะไรเงี้ย <laughs> อยู่อเมริกาเรียนภาษาจีน
มันอยู่อเมริกามันจะไปเรียนภาษาจีน
<laughs> คือก็หาอะไรที่
<laughs> ก็อยู่ไหนก็เรียนภาษาไหนได้อะตอนนี้ในโลก
ใช่แต่ว่าอ่ะแต่แต่หมายถึงว่าก็
อ่ะแต่อย่างน้อยเรามีเวลา
ใช่ค่ะ
เรามีเวลา
ค่ะ แล้วมันก็ก็หาอะไรทำไปค่ะ
อ่าฮะผมมีความรู้สึกว่าไม่เจอน้องอุ้มนานมากแล้วก็เห็นชีวิตในในการเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นผู้ใหญ่กว่าเดิมเห็นการเขาเรียกอะไรนะจริงๆคำว่าบรรลุนิติภาวะนี่มันบรรลุกันนานแล้วล่ะมนุษย์แต่บรรลุมนุษยภาวะเนี่ย
อืม
ต้องใช้เวลา
ใช่
แล้วแล้วเราจะค่อยๆบรรลุขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าชีวิตลงตัวมีความสุขแล้วก็เป็นไปตามวิถีทางที่เราค้นหามาตลอดชีวิตหรือยังครับ
คือคิดว่ากำลังเดินทางอยู่ในทางที่ถูกต้อง
อืม
คือได้ได้พบหนทางนั้นแล้ว แต่ว่ามันเป็นทางเส้นที่ยาวมากค่ะ คือเราก็ต้องค่อยๆเดินไป แล้วก็ตอนแรกก็ก็หาแล้วก็เจอแล้วก็เดินอยู่คนเดียว
อืม
แต่ว่า
อืม
วันนี้ก็มีคนมาเดินด้วย แล้วก็เป็นคนที่เดินอยู่ในทางเส้นเดียวกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือมันก็อบอุ่นปลอดภัยแล้วก็ยิ่งมั่นคงขึ้นไปอีกเพราะว่าเราก็แน่ใจว่าอ๋อ
อืม คิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันค่ะ
มีคำแนะนำสำหรับคนเริ่มต้นไหมครับ สมมุติกำลังสงสัยเริ่มสงสัยแบบคุณแบบคุณว่าเฮ้ยเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เรากำลังอยู่ไปทำอะไร หาเงิน ใช้เงิน ตาย ว่า
<laughs> หมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย หมดแล้ว
หมดแล้ว อืม
อ่ามีคำแนะนำของการเริ่มต้นไหมครับ
คือการที่ได้รู้จักตัวเองเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่เราจะทำอะไรต่อไป โดยที่ ถ้าถ้าเราไม่รู้จักตัวเองแล้วทำทำสิ่งต่างๆอะมันเหมือนกับคนที่หลับอยู่อะค่ะใช้ชีวิตแบบหลับอะค่ะแต่ว่าถ้าเราถ้าเราตื่นขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังจะไปที่ไหนเพื่ออะไรคือมันจะมีชีวิตอยู่อย่างมั่นคง
อืม
มากขึ้นค่ะแล้วก็ทุกวันนี้คือมัน
ต้องพยายามตื่นให้ได้ก่อน
มีความ <laughs> ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ตื่น
ก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไป
โดยสมบูรณ์นะคะก็ยังก็ยังครึ่งหลับครึ่งตื่นบ้างในบางครั้งแต่ว่าคือคือว่ามันอืมมันก็ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำอะฮะอืม
อือฮึตื่นขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้ต่อไป
ใช่
uh, my last question, did you find your answer about your question? What are we living for? What is life?
I think it's a lifelong journey, you know? And, uh, so you keep searching. But I think what you <laughs> just said was like, I think everything, everything, even the most basic thing, can have meaning. So even a trip on the bus can have meaning, even though you do it every day, somehow find a way to have meaning.
อือฮึ
So to me, I haven't found the answer, but I'm gonna do my best to enjoy the trip along the way.
อ่าฮะ
ใช่
และสิ่งที่เขาตอบประโยคสุดท้ายผมชอบมากครับ
จะ
เราจะมีความสุขตลอดการเดินทางเพื่อค้นหาของเรา จนถึงวันสุดท้ายของการค้นหาของชีวิต
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคริสครับขอบคุณมากครับคุณอุ้มครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่
ครับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่น้องทั้งสองคนตอบน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับหลายคนที่กำลังสงสัยอยู่ และเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับหลายคนที่รู้สึกว่ากำลังเดินทางอยู่เหมือนกันกำลังหาอยู่เหมือนกัน แต่บางทีมันก็สุขบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ถ้าเราหาหนทางที่เราจะแก้ไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราจะไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการ พบกันใหม่พฤหัสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ